ผ่านมาพบกับหนึ่งในพระเอกในทีมงานของวรต้อสิมานครสายที่สอง น้องอาร์มพีรพล รับบทบาทเป็นเสมาครับ ราชโอรสคนสุดท้องติดท้องของฟ้าหญิงรัศมีมา ลีลาการไล่ลำมันสวยงามครับท่านผู้ชม
เมื่อก่อนฉันก็ลำงามแบบนี้แหละ
ครับถ้าเกิดคืนนี้ยังชมไม่จุใจไม่รู้เรื่องตามชมได้ทางช่อง YouTube หรือทางเพจลิเกวรต้อสิมานครสายที่2นะครับ
อ่าฮะ แล้วก็วันที่26นะถ้าเกิดว่าอยากไปชมกันก็ตามไปชมได้เราเล่นใกล้ๆเพชรบูรณ์
ที่ไหนครับ
<laughs> ใกล้จริงๆ
เดี๋ยวอีกสักครู่พบกับพระเอกน้องอาร์ตผ่านเพชรพระเอกน้องปักเกียรติกระจร พระเอกน้องกร
น้องกรไหนวะ มึงลำแบบแรปไม่ได้เหรอเขารีบ เอารางวัลก่อนเอา
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
ทำไมหลายแถวแท้คนเดียว เห็นพระไหมโยม
รางวัลน้ำใจและเสียงปรบมือคือกำลังใจที่ดีที่สุดของศิลปินนะครับท่านผู้ชม
จ้า โยมเห็นพระไหม
กราบขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะครับทั้งที่มาด้วยตัวเองและที่ฝากมานะครับ
ไม่ใส่บาตรหน่อยหรือเอาลนลนลน ไม่เก็บกูเก็บนะ ลนลนลน
สมมุติว่าเป็นเวลาผ่านไปครับ
แก่ไม่ทันเลยกู
20 ปี เสมาเติบโตมาเป็นหนุ่มในอายุครบ 20 ณ ลานวัดแห่งนี้
เสร็จจากล้างบาทกวาดลานโบสถ์ มานั่ง ลันทด สิ้นท่า เหมือนจะมืดม
อ๋อิ
ด ชีวิตเสมา
มีคนทำบุญแล้ว
ไม่เค ยมีค่า ยังเขา
จ๋า
นี่แหละชีวิต
ทะลึ่ง มาดูหำพระ
ของศิษย์วัด ไม่มี ประวัติ ความหวัง เหมือนถูกโยนไว้ที่ไกลวัง มีแต่ความหวังแหว่งวาว ความทุกข์ผูกมัดสงสารแม่ชีรัศมี ความทุกข์ผูกมัดสงสารแม่ชีรัศมี ทุกวันแม่นี้หม่นมอง เมื่อยามเห็นหน้า น้ำตาแม่น้องอยากรู้ทุกของแม่เขา สติบุรุษ มนุษย์ทั้งหลาย คนที่โชคร้าย คือเรา
พอได้ละมั้ง
ขอบคุณมากครับ
พอยัง
พอแล้วครับ
เห็นใจคนไม่ได้มั่งนะ
นมัสการนะครับหลวงพ่อ
เจริญพร
เสมา มาหาหลวงพ่อนะครับ
ทำไมหน้าตาในเวลามาหาหลวงพ่อเนี่ย ไม่เคยยิ้มแย้มแจ่มใสและเอาแต่หน้าอมทุกข์มาให้มีอะไรก็บอกมาตรงๆ
เสมาบอกหลวงพ่อได้ใช่ไหมครับ
บอกได้สิ
คือที่เสมาทำหน้าอมทุกข์มาหาหลวงพ่อทุกวัน เสมามีเรื่องภายในใจที่อยากจะสาสางเสมามีเรื่องภายในใจที่อยากจะรู้ ทุกวันนี้ เสมาคนนี้
โอ้ย
ก็อายุครบ20 ปีแล้ว แทนที่จะรู้ความจริงได้บ้างแล้ว หลวงพ่อ ทุกๆวันนี้ แม่ชีรัศมีเนี่ยเวลาเสมาไปหาที่ไร แม่ชีนั่งแต่เหม่อลอยเอาแต่ร้องไห้
อ๋อ
ทำให้เสมาคนนี้อยากรู้เข้าไปยิ่งนักว่าแม่เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ เสมาไม่เคยได้รู้ความจริงจากปากผู้เป็นแม่เลย
ตอนนี้20 ปีแล้ว
ตอนนี้เสมาอายุ 20 ปีแล้วครับ
อยากรู้เรื่องราวภายในอดีตความเป็นมาของแม่เจ้าว่าเพราะอะไรแม่เจ้านั้นจึงต้องอมทุกข์ทุกวันทุกวัน
ใช่ครับหลวงพ่อ
อ่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังแต่สัญญากับหลวงพ่อได้ไหมถ้ารู้ความจริงแล้วเราจะไม่ไปแก้แค้นเด็ดขาด
เสมาให้สัญญาครับ
ความจริงแล้วแม่ชีรัศมีเขาไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เขาเป็นถึงเมียจอมกษัตริย์มีชื่อว่าองค์หญิงรัศมีฮะ เป็นความจริงหรือนี่ ส่วนพ่อของเจ้าก็ไม่ใช่คนธรรมดา พ่อของเจ้าเป็นเจ้ามีชื่อว่าจอมกษัตริย์ภูมินทร์เฮ้ย เป็นความจริงใช่ไหมความจริงใช่ไหม และเจ้าเอง ก็ไม่ใช่บุคคลธรรมดาเช่นกันเจ้าเป็นราชโอรสมีชื่อว่าเสมาฮะ
เดี๋ยวรับกระตังก่อน
ทำไมมึงได้คนเดียว
ขอบคุณมากครับ
ทำไม
ขอบคุณครับ
ทำบุญมั่งทำบุญมั่ง
หลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อก็แบ่ง
หลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อไม่ได้จะยืนอายทำไมมึงก็มาแต่
หลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อไม่แบ่งให้เสมาตกใจบ้างเลย
ไม่จำเป็นหรอกลูกหลวงพ่อตกใจเองลืมตัวนะสิ
จะเล่นเป็นเลยหรือไงล่ะเสมาเล่นเลยไหม
ก็เผื่อไว้เผื่อวันไหนมึงไม่ว่างไง
โอ้ถ้าเกิดว่าหลวงพ่อเล่นน่ะเล่นเฝ้าคนเมาไปเถอะ
ก็ยังดีมีคนเอาให้เฝ้าและที่สำคัญที่ครอบครัวของเจ้าจะต้องแตกแยกกันนั่นก็เป็นเพราะผู้หญิงที่ชื่อดวงมาร
อีดวงมา
สร้างความแค้นใจทันทีครับท่านผู้ชม
จะได้จบเรื่องเร็วๆ
อีดวงมาเหรอ
ชื่อดวงเอ้าไปไหนล่ะ
ผมแปลกใจจัดเด็กวันเป็นเจ้าพระหมู่ท่านเล่า จนจบ พ่อมาผักใส่พี่กลายเป็นศพเลยไม่ได้พบพี่พ่อ เลยไม่ได้พบพี่พ่อ จะไปเชือดอีเลือชั่วชั่วจะขอไปเชือดอีเลือชั่วชั่วเพื่อตัดอีตัวต้นต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
อีดวงมามันจะพ่อมึง
จะไปไหนเดี๋ยวไอ้เสมาหยุดมาเนี่ย มึงจะไปไหน
ก็จะไปฆ่าอีดวงมาไงหลวงพ่อ
มึงจะไปฆ่ามันยังไง
จะไปแก้แค้นมัน
จะไปแก้แค้นมันยังไงมึงคน
ทำให้ครอบครัวฉันตั้งแต่แตกแยก
เองตัวคนเดียวจะไปสู่อะไรมันได้เอาอย่างนี้ถ้าจะไปฆ่ามันเดี๋ยวหลวงพ่อจะซึกไปช่วย
ทำไมอะ ศึกเพื่อคนเนี่ยนะ
ศึกเพื่อคนนี่แหละ โอ้ยเสือก
ตัดสินใจ
ไป
หลวงพ่อมา
ครับเลี้ยงมาแล้วก็รักตัดสินใจศึกเลยครับ